เริ่มต้นเมื่อไหร่ดี
ครับ
สมมติว่าโครงการได้ดีเริ่มต้นเมื่อไหร่ดีครับ
เร็วที่สุดก็ยิ่งดีนะครับนะเพียงแต่ว่าโจทย์ใหญ่ๆก็คงต้องให้ผู้บริหารในองค์กรถ้าเกิดว่าผู้บริหารในองค์กรรับรู้รับทราบร่วมมือเลยก็จะได้กระจายในวงกว้างได้เร็วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็อาจจะเริ่มทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะเป็นความร่วมมือเล็กๆในบริษัทก่อนก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม อย่างน้อยคือทำให้เห็นผลงานแล้วผู้บริหารน่าจะมองเห็นว่าเอ้ยมันสำคัญนะกับเรื่องนี้
ครับ อ่า ครับผม
นะครับมาดูที่วัคซีนครับแกขออนุญาตพูดคุยกันในเชิงแบบเป็น checklist ละกันนะครับแล้วก็ชวนพี่ๆHR แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านลองทำตามนี้ดูนะครับลองเช็คดูว่าเอ้ยวันนี้องค์กรของเรามีเรื่องราวเหล่านี้แล้วหรือยัง
ครับ อืม
นะครับอันแรกครับในกลุ่มของการสร้าง environment ในบริษัทให้ตระหนักถึงหนี้อันตรายอย่างแรกเลยฮะลองถามตัวเองดูนะครับออกนโยบายให้พนักงานใหม่ต้องอบรมการเงินหรือยังเหมือนที่พี่หนุ่มบอกมาตอนเช้านะครับก็คือ การทำปฐมนิเทศถูกต้องไหมฮะอันที่2ก็คือทำให้การพูดถึงเรื่องของการวางแผนการเงินขีดเส้นใต้คำว่าวางแผนการเงินอันนี้สำคัญมากนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับแปลว่าเดินผ่านไปผ่านมาพูดคุยกันเอ้ยมีแผนแล้วหรือยัง
อืม เออ
นะครับทำให้เป็นเรื่องปกติให้ได้นะครับอันที่3ก็คือให้ความรู้การเงินที่ถูกต้องผ่านกิจกรรมต่างๆแล้วหรือยัง
ครับ อืม
นะครับคือถ้าเกิดเราอยากจะทำเรื่องของmoney wellness หรือว่าสุขภาพทางการเงินให้กับพนักงานเนี่ยเราก็ต้องมองรอบด้านอันนี้คือเรื่องของ environment ก่อนละกันนะครับ
ครับ
อันต่อมาครับมาดูในกลุ่มนอกเหนือจากการสร้าง environment แล้วกลุ่มที่2ครับลองเช็คดูนะฮะช่วยเหลือพนักงานลดรายจ่ายแล้วหรือยังฮะอันนี้ด้านที่2 1ก็คือมีสวัสดิการเดินทางหรือค่าที่พักไหม
ครับ
นะครับ2คือประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นของธนาคารที่เกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์
อืม
นะครับหรือว่าประชาสัมพันธ์โครงการคลินิกแก้หนี้เมื่อสักครู่นี้ให้กับพนักงานองค์กรอย่างน้อยคือ ถ้าเขารู้จักหรือว่ารู้ว่าตัวเองมีหนี้แล้วหรือว่าทำ health check แล้วตัวเองหนี้สีแดง อย่างนั้นก็คือเขาน่าจะมีทางออกได้บ้างว่าจะไปทางไหนต่อนะครับอันที่3คือ
ครับ
ให้ความรู้เรื่องของประกันและการลดหย่อนภาษี
ครับ
ตัวนี้คือจะเป็นตัวลดรายจ่ายได้ส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งเมื่อกี้จาก dashboard ก็คือครึ่งๆรู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งนะฮะอย่างน้อยจบงานวันนี้ไปได้เริ่มต้นเรียนรู้เรื่องของการประกันแล้วก็ภาษีก็ยังดี
ครับ อ่า ครับ
นะครับทางทีม MONEY CLASS ครับก็ได้เตรียมอันนี้ไว้ให้อีกอันหนึ่งนะครับเป็น Tool Free เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราอยากจะแจกเครื่องมือด้วยนะครับอย่างน้อยๆจบงานวันนี้ไปสามารถที่จะเริ่มต้น implement แบบนี้กับองค์กรของตัวเองได้ก็ยังดีทาง MONEY CLASS เตรียม Money Hub Money Content Hub ไปให้นะครับเป็นเว็บไซต์รวบรวมความรู้ด้านการเงินนะครับก็จะมีตั้งแต่ด้านของ หนี้วางแผนการเงินออมแล้วก็ลงทุนแล้วก็แผนเกษียณให้นะครับเผื่อองค์กรไหนอยากที่จะได้คอนเทนต์ไปแชร์ในองค์กร สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเราเตรียมมาให้แล้ว
อืม
นอกเหนือจากลดรายจ่ายครับพี่หนุ่ม
ครับ
ด้านที่3ครับช่วยเหลือพนักงานด้านหารายได้เพิ่มครับ
อ่า
สร้าง Market Place อันนี้สร้างยังไงครับพี่หนุ่ม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่นโยบายของแต่ละองค์กรนะครับเพราะว่าบางองค์กรก็อาจจะไม่สะดวกในการที่จะจัดนะเรื่องของการที่แบบมีเรียกอะไรมีขายของมีอะไรกันอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่สะดวกนะครับแต่ว่าที่เคยไปทำในบางที่เขาก็
ครับ ครับ
เปิดให้มีตลาดนะสำหรับตัวพนักงานที่อยากจะสร้างรายได้เสริม
อืม
นะฮะแล้วก็มีทั้งตลาดที่อยู่ในระบบ LINE เองก็มีนะโฆษณากันทางผ่าน
ครับ
LINE หรือเป็น
อา
Marketplace เป็นตลาดเลยเป็นกิจกรรมให้คนเอาสินค้าอะไรของตัวเองมาขายได้เป็นช่องทางการสร้างรายได้เสริม
ครับ ครับ อา ครับผม
มุมที่เจอเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวขายของดีๆคงจะลาออกกันหมดไม่ใช่นะเท่าที่ดูก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ก็ติดปัญหาก็หาทางแก้ปัญหา
ครับ ครับผม
อะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ครับผม
นะครับก็สามารถทำได้นะขึ้นอยู่กับนโยบายบริษัทนะ
ครับจริงๆเริ่มต้นง่ายๆอาจจะเปิดเป็น Facebook Group แล้วก็ให้พนักงานทุกคนมาขายของกัน
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนขายของกันนะครับ
นะครับ
มาดูที่มิติต่อมาบ้างครับ
ครับ
เราได้ทำแบบนี้หรือยังครับก็คือการช่วยเหลือพนักงานให้ส่งเสริมเงินออมนะครับเหมือนที่หลายๆคนพิมพ์ถามมานะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับอย่างน้อยๆ3ตัวนี้เป็นเบส
อืม ครับ
มีแล้วหรือยังนะอันแรกก็คือมีกองทุนประกันสังคมนะฮะ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็ส่งเสริมให้พนักงานวางแผนเกษียณอันต่อมาครับเรามาดูกันต่อครับใน part สุดท้ายก็คือมีฝ่ายให้คำปรึกษาเรื่องการเงินหรือยังครับ
อืม
อย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีปัญหาด้านของหนี้ถ้าเกิดเขาสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการที่พึ่ง
ครับ
เราต้องการคำแนะนำที่ถูกต้องหรือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นจะสังเกตเห็นว่าใน2เคสที่เป็นทั้งเคสผู้ป่วยทั่วไปแล้วก็เคสผู้ป่วยโคม่าเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือสุดท้ายแล้วเขาอ่ะต้องเป็นคน action เองนั่นแหละมันไม่มีใครมาแก้ปัญหาได้เพราะมันคือปัญหาหนี้ของเขาแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องทำเองก็คือเขาต้องการ direction ถูกต้องแล้วก็การแบบให้กำลังใจรวมถึงแนวทางในการบอกกับเขาว่าเอ้ยแบบนี้ถูกแล้วนะ แบบนี้ทำหรือยังนะครับหรือมีการคอยเตือนหรือกระตุ้นจะเห็นว่าในแต่ละเคสที่ผ่านโครงการนี้ไปเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยคือพฤติกรรมนะฮะพฤติกรรมแล้วก็
อืม
mindset ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญมากกับการเปลี่ยนคนดังนั้นหัวข้อแรกเราลองเช็คดูครับว่าองค์กรของคุณมีหรือยังนะครับก็คือมีผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจด้านการเงินที่ให้คำปรึกษาได้นะครับ อันที่2ก็คือมีศูนย์สุขภาพจิตรับฟังปัญหาของพนักงานนะครับอันที่3ก็คือมีเครื่องมือที่ให้ช่วยทราบสถานะการเงินของพนักงานและติดตามได้อย่างต่อเนื่องครับทางทีมงานได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าอย่างที่พี่หนุ่มย้ำก็คือถ้าเกิดจะเริ่มต้นอย่างน้อยคือเริ่มต้นจากการวางแผนการเงินของตัวเองนะครับ
อืม ครับ
วันนี้เนี่ยเรามีแจกเครื่องมือที่เรียกว่า Excel วางแผนการเงินด้วยนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนอกเหนือจากนี้ก็คือว่ามันอาจจะดูน่ากลัวนะหูยต้องมาเริ่มต้นนะครับทางทีมงานเตรียมมาให้แล้วฮะ
ครับ
วิธีการใช้ทั้งหมดนะครับเป็นพี่หนุ่มอธิบายเองเลยนะครับเราสามารถส่งลิงก์นี้ให้กับพนักงานได้เลยนะฮะบอกไว้ว่าเฮ้ย ไปทำวางแผนการเงินมานะครับแล้วผลเป็นยังไงเอามาคุยกันนะครับในตัว Excel เมื่อสักครู่นี้นะครับมันมีทั้ง Money Fitness ทั้ง 6 ด้านนั้นแล้วด้วยนะครับในแง่ของการตรวจสอบสุขภาพการเงินของตัวเองนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติทำไม่เป็นจะเช็คยังไงนะครับมาเช็คจากตัว เว็บไซต์นี้ได้นะครับเรามีตั้งแต่ checklist ตรวจสุขภาพทางการเงินนะครับ ตรวจสอบกระแสเงินสดของตัวเองนะครับตรวจสอบฐานะการเงินตัวเองแล้วก็การวางงบล่วงหน้าด้วย
ครับ อืม
นะครับทั้งหมด4ด้านเตรียมให้แล้วนะครับ
ก็มีทั้ง Excel แล้วก็วิธีการหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเอาไปใช้ได้เลย
ครับผม
นะฮะ
โอเคฮะ